สวัสดีครับ วันนี้รายการกินร้องท่องเที่ยวสถานที่กินและร้อง คือร้าน Karaoke City ทางด่วนรามอินทรานะครับใหญ่ที่สุดใน กรุงเทพมหานคร แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมยังพานักร้องนั่นก็คือบุญชูบัวผางครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้แล้วก็จะมีเพลงใหม่มาฝากด้วยใช่ไหม
ครับผม
ชื่อเพลงอะไรครับผม
หอยคลางครับ
หอยคาง
หอยคางหอยคางหอยคาง หอยคางหอยคางหอยคาง
อ่ะอีกสักครู่นะครับ เราจะเข้าไปร้องเพลงที่ห้องคาราโอเกะ Karaoke City
หอยคางหอยคางหอยคาง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนสวยชื่ออะไรฮะแนะนำหน่อย
ชื่อโฟกัสค่ะ
น้องโฟกัสเนาะอันนี้พี่บุญชูบัวผางรู้จักไหม
ค่ะ พอดูในช่อง YouTube อยู่ค่ะ
คาราโอเกะของเราก็ชื่อว่าห้องเตอร์ดัมอัสเตอร์ดัมหรืออัสเตอร์ดัมเนาะ
อัมสเตอร์ดัม
ฮะตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้องคาราโอเกะที่จะ มากินมาร้อง ในรายการกินร้องท่องเที่ยวของวันนี้นะฮะร้าน Karaoke City นี่บรรยากาศก็สุดยอดจริงๆนะฮะมี
ครับ เย็นสบาย
เย็นมีกว้าง
ว่าง
มีทางเดินมีน้ำตกด้วยนะมีน้ำตกด้วย
ครับ
มีน้ำตกแล้วก็ประการสำคัญนะครับ มีเพลงที่ไพเราะเพราะพริ้ง และก็มีเอ๊ะใครนะอยู่ที่ ในจอ ใช่นักร้องคนนี้หรือเปล่าครับ เอ้ยมันใช่นี่หว่า
หอยคางหอยคางหอยคาง
วันนั้นผมได้ฟังในห้องอัดของอาจารย์สลานะครับเพลง อะไรนะแรงใจสาวซ้ำน้อยใช่ไหม
แรงใจสาวสำน้อยห้องอัดอาจารย์สวัสดิ์สารคามตุ้มโฮมสตูดิโอ
ที่ก่อนเข้าร้านมาก็ได้ ฟังกันนิดนึงนะครับหอยคางหอยคางหอยคาง ตัวนี้ใช่ไหม
ผมได้ sample แล้ว
อ๋อ sample แล้วเหรอ sample หอย
ครับ sample
ฮะ ยังไงนะ sample หอย sample ร้องเพลง
วันนั้นผม sample นะอยู่วง
อ๋อ
คนกรีดการ์ดอยู่ครับ
ต้องถามน้องน้อง
สวัสดีค่ะชื่อน้องฝนค่ะ
เคยกินหอยแครงไหม
เคยค่ะ
แล้วหอยครางล่ะเคยกินไหม
หอยคางไม่เคยค่ะ
หอยแครงแครง
เอาอย่างนี้ sample
หอยคลางหอยคลางหอยคลาง หอยคลางหอยคลางหอยคลาง
เพราะมาก
ขอบคุณครับ
ผมเข้ามาบรรยากาศนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำ ต่อไปก็คงเป็นเรื่องอาหารนะครับเขาบอกอาหารที่นี่ขึ้นชื่อมากเรื่องกับแกล้มนะทานข้าวไปร้องเพลงไป ซึ่งบรรยากาศเขาเรียกว่ากินร้องท่องเที่ยว
หอยคางหอยคางหอยคาง